ครับ ระวังฮะ เหนื่อยกันหรือยังฮะ เหนื่อยกันหรือยังครับ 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 ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงดังหน่อยได้ไหมครับ ยังอยากอยู่ด้วยกันอีกไหมฮะ <laughs> ผมขอเสียงสักรอบได้ไหมฮะ โอ้โห เอาชาเขียวมะนาวผมไหมฮะ เดี๋ยวแบ่งให้ <laughs> ขอบคุณครับ อบอุ่นมากวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ